ทุกคนคะถ้าสมมติว่าเกิดชอบคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาตะลุยร้านเกาหลีเปิดใหม่ย่านสยามนั่นเองนะคะ จะเป็นร้านอะไรจะพาไปดูข้างในร้านกันเลยไป
ข้างหน้าร้านก็คือน่ารักมากรูปขนมปังอันเบ้อเร่อเลย ไปไปไป
ที่นี่ค่ะ sig signature นะคะ ก็จะเป็นขนมปังแบบเหมือนตัวนึ่งอะค่ะนึ่งอบออกมา ก็จะมีทั้งหมดตอนนี้มีห้ารสอะค่ะ จะแบ่งแบบเป็น brioche กับเป็น soft bun นะคะ brioche ก็จะเป็นแนวแบบนุ่มนุ่มหนึบหนึบอะไรเงี้ย soft bun ก็จะแบบนิ่มๆกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่ตอนนี้แบบเหมือนคนสั่งเยอะจะเป็นตัว brioche อะค่ะ แล้วก็เอ่อตอนนี้ best seller จะอยู่ที่ตัวเนี้ยค่ะ ham corn แต่ว่าถ้าเกิดเอ่อคุณลูกค้าชอบแบบ แบบเหมือนเป็นช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัว Nutella อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแล้วแล้วแต่ชอบได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะแบบอันเนี้ยแนะนำว่ายังไงก็ต้องลองอะค่ะอ่ะตัว
อ๋อ
toast อะค่ะ signature จะมีสองตัวคือตัว soufflé กับตัว butter
อ๋อ
เอ่อ soufflé French อะค่ะมันจะเป็น French toast อะมันจะเหมือนกับแบบชุบไข่ใช่ไหมคะข้างในมันจะ moist แบบนิ่มๆนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยมากๆส่วนตัว butter อะค่ะมันก็จะเป็นแนวแบบกรอบนอกนุ่มในแบบ buttery มากๆชุ่มเนยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนส่วนตัวชอบกินอันนี้มากกว่า
อ๋อ
หน้าเนี้ยค่ะอร่อยมากทุกตัวค่ะขอแนะนำ
อ๋อ
คือตอนเนี้ยคุณลูกลูกค้าส่วนใหญ่ชอบตัวนี้ที่สุดอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวก็ชอบตัวนี้มากเหมือนกัน
อ๋อ
ก็ อันนี้อร่อยมากๆนะคะข้าวสแปม
อ๋อเดี๋ยว เอาน้
แล้วก็มี seller ของเครื่องดื่มตอนนี้คือเลมอนมัสคา
อืม เดี๋ยวตื่นโอ้น่ารักนะ น่ารักมาก
ำใช่ค่ะ มันจะต้องมันจะต้องถ่ายก่อนปะ
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลยทุกคน
ทุกอิริยาบถเพื่อนกูมึงกูจะเอาขวดกลับน่ารักมาก
ใช่กูว่าอ้าน่ารักมาก ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ข้างในร้านกันเรียบร้อยแล้วนะ และตอนนี้เราก็สั่งออเดอร์ไปเยอะมากนี่บิลใบเสร็จคือแบบมากันสองคนนะทุกคน ซึ่งกินกันไปแบบโอ้โห เหมือนเราแบบหิวโหยมาก โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าแต่ละเมนูที่เราสั่งมาน่ากินไหม
ขอกลับค่ะ
ทุกคนบรรยากาศในร้านก็คือแบบว่า คนเยอะมาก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  นี่น่ารักมากเลย รีวิวนมกล้วยหน่อยค่ะ
ไม่หวานมาก มันมันหอมหอม โอเค
หอมไหม
อร่อย
มาแล้วนะคะ โอ้โห น่ารักมาก โอ้ เชิญค่ะ โอ้โห
ค่ะ
เต็มมากทุกคน หมดแล้วปะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ไม่หมดนี่คือไม่ได้กินข้าวแล้วนะวันเนี้ย
ให้เปิดเลยไหม
อ่ะ จัดปะ
อันนี้น่าจะเป็นแฮม corn ham and corn โอ้โห
โอ้ยน่ากินมาก
อันนี้เป็นอะไรนะ
อ่ะอันนี้เป็นอะไรสังขยา
สังขยา เออ
เอ้ย มันน่ากินอยู่นะของเอาละนะ
อาชิ้นแรก
โห มันต้องกลับมาเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยสังขยามาก
สังขยา เพื่อนชอบสุด
เฮ้ยหอมหอมมาก หอมจริงๆ อ่ะแต่ชิมให้ดูนะคะทุกคน ด้วยความที่ว่าชิ้นใหญ่ว่ะ อันนี้มันเป็นเผือกนะ อันนี้สังขยาเว้ย อันนี้เผือก อันนี้สังขยา
สังขยา
น่ากินปะ
เป็นไง
อร่อยไหม อร่อยมาก เพราะว่ามันนุ่มมาก นุ่มจริงๆ ร้อนด้วย ทั้งนุ่มทั้งร้อนไง ตาเธอแล้ว
นะคะก่อนกินนะคะเราก็ต้องใช้
<laughs> ได้ค่าพรีเซนเตอร์ไหมคะเนี่ย
นะคะใช้วูฟก่อนนะคะ อืมกลิ่นหอมด้วยนะคะโอเคแล้วเราก็จะได้จับได้เป็น food grade นะคะสามารถจับอาหารได้เลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม
อืม เป็นไง
อืมอร่อยอ่ะ
ใช่ปะ
อร่อยมาก
อันนี้คือหิวปะ
อร่อย หิวด้วยอร่อยด้วย
มาทุกคน น่ารักปะเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ
อันนี้มาด้วยกับไอศครีมแล้วก็ honey
เออ แต่ว่าเนื้อขนมปังคือแน่นมากทุกคน
เหมือนเป็น honey toast อะ
อยากกิน ไอติม
อืม
อ่ะโรยด้วยอันนี้ โอ้ย ยืดมากไม่ได้เนี่ยเนี่ยพวกนี้
ไป
กรอบมากทุกคนรู้สึกแบบกรอบจริงๆอะ
กรอบนะคะ
กรอบ
นะคะ
มาค่ะ
อืม อืมอุ้ย
โอ้โห
อืมกรอบจริง
ใช่ไหม
ไอศครีมวานิลา มันก็คือ honey toast นะคะอันนั้น
โอ้โห เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง กรอบไหม
หอมอร่อยหอมมากเลย
แนะนำว่าอย่าใส่ฮันนี่เยอะเพราะว่า
มันหวานอยู่แล้ว
ใช่ แล้วแบบมันมีเนยข้างใน
เฮ้ยแต่มันหอมมาก อร่อยมาก อันนี้เมนูอะไรคะ
ช็อกโกแลตนูเทลล่านะคะ
ใช่
มาอยากรู้ว่ามันมีไส้ไหมโอ้โห อุ้ยแต่ขนมปังโอ้โห
มีไส้ไหม มี
ไม่มีมีปะ
มันเป็นไส้นี่ไงช็อกโกแลตอ่ะ
มันเป็นเหมือนแบบเออเหมือนช็อกโกแลตโรยข้างในอ่ะทุกคน ถ้ากินแล้วแบบหกออกมาแบบอ่า
เวอร์มากอันนี้อันนี้เกินจริงเกินเบอร์ไปหน่อยค่ะ เฮ้ยโหยน่ากินมากเป็น layer
อันเนี้ยมันจะมีแบบซอสช็อกโกแลตเลย
อร่อยไหม
อืม
ชอบอันไหนสุด
ข้างในเนื้อเนื้อ แนะนำให้มาลองตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยตามเลยด้วยสองตัวนี้ถ้าจะกินนะเพราะว่าตัวนี้มันหวานเว้ยถ้ากินอันนี้ปั๊บพวกเนี้ยจืดเลย ส่วนอันนี้เข้มข้น
ส่วน ชอบอันนี้ที่สุดอร่อยแบบมันอร่อยอ่ะมันนุ่มแล้วก็แบบ
มันคือเมนูอะไรคะ
ham and corn
เออ
เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะอ่าแล้วก็ชอบลองลงมาอันนี้ยังไม่ได้กิน
อ่ะลองเธอต้องลองอันนี้แล้วจะรู้ว่าแบบเข้มข้นมาก
อุ๊ย
บอกเลย เป็นไงเป็นไง
อร่อย ไม่หวานมาก
เข้มข้นนะ
อืม
เนื้อตัวนาเค้กอะความรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ แต่ชอบอันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สาม ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Orn Story ด้วยนะคะ
เป็นไรอ่ะทำไมต้องขยับตัวด้วย
บ๊ายบา ย